เมื่อวันก่อนมีแมวจรนะคะ มาฉี่แถวหน้าห้องหน้าบันไดอีกแล้ว นี่เลยค่ะ สิ่งที่แม่เอ๋ใช้นะคะ ก็คือจะเป็นก้อนไล่แมวนะคะ เป็นยี่ห้อไดโซะนะคะ แสดงว่ากลิ่นอันเก่านี่ค่ะเริ่มจางแล้ว เราก็จะทำการเติม แล้วก็เปลี่ยนเลยนะคะ เราก็นำอันเก่าทิ้งเลย นี่น่าจะเป็นก้อนนะคะ ป้องกันที่ไม่ให้แมวเข้าใกล้บริเวณที่เราวางก้อนไล่แมวตัวนี้ไว้นะคะ ก็ลักษณะนะคะก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ เล็กๆ เดี๋ยวเราก็ตัดซองเลยค่ะ นะคะ ด้านในนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ ปริมาณ ก็จะมีนะคะประมาณ เจ็ดก้อนนะคะ เจ็ดถึงแปด ก้อน เราจะทำให้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะ หาอะไรมาทุบๆก้อนให้แตกออกจากกันก็ได้ แล้วแม่เอ๋จะใช้หมดซองเลยนะ เพราะว่าใช้นะคะ อาจจะวางตรงสามจุดแบบเมื่อกี้นะคะ คือหน้าห้องเนาะ ตรงขอบบันไดแล้วก็มุมห้องตรงประตู นี่ค่ะ นี่จุดแรก หาภาชนะนะคะ อันแม่เอ๋ก็ใช้เป็นแบบกล่องขนมอ่ะ แล้วก็เป็นไอเนี้ยค่ะ ก้นขวดอ่ะ ขวดตัดก้นขวดนำมาวาง เพียงแค่นี้เองค่ะ มันก็จะมีแบบกลิ่นฉุนๆนะคะ ที่แมวไม่ชอบนะ แค่เพียงแค่นี้เองค่ะ พอได้กลิ่น แมววิ่งหนีไปเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย ลองใช้ด้วยกันดูนะคะ ที่เคยใช้ก็ได้ผลดี พิกัดวางไว้ให้ในรายละเอียดใต้คลิป